กำลังจะปิ้งปลา มันเป็น ปลาตากแห้งที่เอามาจากบ้าน ฝนตก ตอนนี้ฝนตก เรียบร้อย จะพาชมบรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้ประมาณหกโมง หกโมงเช้านะคะเพื่อนๆ ฝนตกปล่อยๆนิดๆ อุ๊ย ตรงนี้ไปไม่ได้ ว่าสิพาไปเบิ่งหน่อไม้อยู่พู้น มันต้องใส่รองเท้าบูทมา ตรงเนี้ยข้างใน ป่าตรงเนี้ยมันเป็นสระน้ำเก่า มันเป็นสระเก่าพี่น้อง แต่ว่าตอนเนี้ยมันตื้นละ ก็จะมีคนมาหาปลานะคะ แต่ว่ามันเป็นที่ของเราไง มีอุปกรณ์ใส่ปลา เมื่อวานเขาก็มา ไม่รู้ว่าเขาได้ปลาหรือเปล่า นั่นไง มีน้ำอยู่ตรงนั้น พี่น้องไปก็ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาใหม่ อากาศตอนเช้า ฝนตกนิดๆ ปลาน้ำโขง ปลาที่พ่อไปใส่ตุ่ม เอามาตากแห้งนะคะทุกคน เมนูสำหรับตอนเช้าวันนี้ แล้วก็ของสิริกันดาก็จะมีเป็นปลาหมึกแห้ง มีปลาหมึกแห้งทอดพี่น้อง ทอดแต่เมื่อคืนนี้ เหลืออยู่ กับปลาแห้งนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่กลางโคก กลางโคกกลางดงพี่น้อง แล้วก็มันมีฝนตกนิดๆนะคะ ก็เลยจะกินอีหยังง่ายๆเนาะ ตอนนี้ก็เหมือนกับ ปลูกตะไคร้ พ่อกำลังปลูกตะไคร้พี่น้องเบิ่งฟ้า กลางโคกอีหลีพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ป่า ดง ดงเก็บเห็ดระโงก ยังไม่เคยเข้าไปสักทีมันรกมากเลยไม่ชิน คนที่เพิ่นเคยมาประจำเพิ่นก็สิรู้เนาะ ข้างในมันประมาณ กี่ไร่ไม่รู้ เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบไร่เหรอ ประมาณยี่สิบไร่ เพราะว่ามันสามสิบสองไร่ปลูกยางไปสิบสองไร่ก็เหลือยี่สิบเนาะพี่น้อง รกโพด หน้าฝนมันรกทุกคน เอาไว้โอกาสหน้า อาจจะยุงเยอะ น่าสิยุงหลาย นี่พ่อกำลังปลูกตะไคร้ แล้วก็มีปลูกอิหยัง ผักหอมเปรย์ ผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่าชีใบเลื่อยเนาะทุกคน ตะไคร้ที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อน มันขึ้นโคนแล้วพ่อเพิ่นสิปลูกใหม่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆฝนตกปรอยๆทุกคน แต่ว่าตกประมาณนี้ทำงานได้อยู่นะคะ ก็สิออกไปปลูกยางอีกนะคะ กินข้าวแล้วก่อน มาชมผลงาน มีความแบบเดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บนิดนึงเด้พี่น้อง ความมันของปลา ปลาสดๆจากแม่น้ำโขง เอามาตากแห้งแดดเดียวนะคะ มีความแบบเดือดๆเห็นไหม น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวรอพ่อมาแล้วก็กินข้าวจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ไข่